เลือกอะไรดีระหว่าง RedMagic สิบ Pro กับ iQOO สิบสาม นะครับ ราคาใกล้เคียงกันมีส่วนไหนที่เหมือนและแตกต่างกันบ้างนะครับ ส่วนที่เหมือนกันนะครับ คือทั้งคู่เนี่ยใช้ Snapdragon แปด Elite เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีชิปเสริมมาให้เหมือนกันของ RedMagic สิบ Pro เนี่ยก็จะเป็นตัว Red Core สาม นะครับ ของตัว iQOO สิบสาม ก็จะเป็น คิว ทู นะครับ แล้วก็มีโหมดเกมคล้ายกันอย่างเช่นพวก โฟร์ ดี Shock Boost Graphic Boost Touch แล้วก็มี Bypass Charging มาให้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าส่วนที่แตกต่างกันเลยนะครับของตัว RedMagic เนี่ยก็จะมีตัว Double Frame มาให้ที่สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ไม่เหมือนกับชิป คิว ทู ของ iQOO สิบสาม นะครับ มีโหมด C-Can มาให้ที่สามารถขึ้นหน้าจอได้ แล้วก็แบบทั้งมีสายหรือว่าไร้สายได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม มี Shoulder Trigger มาให้ทำให้ในการเล่นเกมเนี่ยง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มี เอ ไอ Trigger ที่สามารถลดแรงดีดทำให้ในการคุมปืนคุณเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับ มีกล้องใต้จอนะครับที่ทำให้การเล่นเกมของคุณเนี่ยเต็มตามากขึ้น มี Built-in Turbo Fan อย่างน้อยก็ช่วยระบายความร้อนได้นะครับ มีรูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้เสียบตรงไม่ delay เลย สุดท้ายดีไซน์เท่สุดเห็นปุ๊บรู้ปั๊บนะครับว่าไม่เหมือนใครและ unique มากๆนะครับ แต่สำหรับตัว iQOO นะครับสิ่งที่จะได้เลยก็คือความแรงเท่ากัน แต่ว่ารุ่นนี้จะร้อนน้อยกว่า แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ก็จะลดน้อยกว่านะครับ สามารถแทรก frame rate ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฟรมในการเล่นเกม Genshin Impact และ PUBG นะครับมากกว่า RedMagic นะ สีของภาพเนี่ยเราปรับได้อิสระมากกว่านะครับ แล้วก็ปรับได้ทุกค่าไม่ว่าจะเป็นอิ่มสี contrast ทำได้ดีหมดเลยนะครับ แล้วก็ใน rate ราคาเดียวกันเนี่ยได้สเปคบางอย่างที่สุดกว่า อย่างเช่นความละเอียดหน้าจอนะครับ fast charge หรือรวมไปถึงความสว่างหน้าจอนะครับ ถ้าดูคอนเทนต์แบบ เอช ดี อาร์ เนี่ยถือว่าแตกต่างกันอยู่นะครับ ดีไซน์เราแบบกลางๆ แต่เน้นไว้ใช้งานทั่วไปไปข้างนอกได้ การใช้แอปธนาคารหรือว่าพวก Security ต่างๆทำได้ดีมากกว่า RedMagic นะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับ สอง รุ่นนี้ที่อยากจะบอกให้คนที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่ สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์บอกคุณผู้ชมเหล่านี้ได้นะครับ